เจอร์วันนี้อาการเกียร์ นะเช็คโค้ดเจอ เกี่ยวกับ lead frame นะครับสำหรับคันนี้ ก็งานซ่อมเกียร์มันจะมีหลายราคานะครับชุดแผ่นคลัตช์ก็ตั้งหาก ชุดสมองเกียร์ตั้งหากนะท้อเกียร์ตั้งหากแล้วแต่อาการที่มา หม้อในเกียร์ก็มี 2-3 หม้อนะครับชุดแผ่นคลัตช์ก็ มีหลากหลายราคานะสำหรับงานซ่อม Ranger นะครับราคาก็จะถูกลงนะครับ แต่หลักๆเราใช้อะไหล่แท้แล้วไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเป็นการน้ำมันเกียร์นะฮะราคาก็จะสูงหน่อยนะแต่คันนี้มาแก้ไขปัญหา lead frame นะครับ ก็ต้องแกะสมองเกียร์นะออกลงมานะครับ แบบนี้นะครับ อันนั้นเกียร์ Honda นะครับไม่เกี่ยวนะฮะ Honda กำลังทำให้อยู่ ตัวนี้ lead frame ตัวนี้ของใหม่เลย ของใหม่ ของเดิมอยู่ตรงนี้นะครับของเดิมติดโค้ด เกี่ยวกับ lead frame นะคันนี้เปลี่ยน lead frame โปรแกรมใหม่ก็จบแล้วนะ อะไรเป็นของแท้นะครับผม ชัดเจนเปลี่ยน